สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพามาชมรถนี่ 6 ล้อใหญ่คันด้านหลังนี้เป็น 6 ล้อขนาดใหญ่นะคะ Hino Series 500 นะ กระจังหน้าสีขาวนะคะ คันนี้แบบรุ่นจะเป็น FG8J PLA นะคะ ซึ่งตัวถังจะเป็นกระบะเหล็กทั้งลูกเลยนะคะ ซึ่งตัวกระบะของรถคันนี้นะคะ จะสามารถเปิดด้านข้างได้นะคะ แล้วก็ตัวคอกก็จะสามารถเปิดได้เช่นเดียวกัน แต่ตัวกระบะของลูกนี้นะคะ จะมีเสากลางนะคะ ขนาดของกระบะลูกนี้นะคะ จะยาว7เมตร30 กว้าง2เมตร50 และก็สูง2เมตร20 นะคะ ด้านท้ายจะมีเหล็กชักท้ายและก็โซ่ให้เรียบร้อยเลย ด้านในของกระบะลูกนี้นะคะ พื้นจะเป็นพื้นเหล็กเป็นกระบะเหล็กทั้งลูกเลยนะ ยางทั้ง 6 เส้นของรถคันนี้นะคะ สภาพ 80%นะคะน็อตล้อ 8 ตัว ยางจะเป็นเบอร์ 11R นะคะ 225-16 ภายในของรถคันนี้นะคะ สะอาดพร้อมใช้เลยนะ มี 3 ที่นั่งด้านหน้านะคะ แล้วก็มีเบาะหลัง ตัวกระจกบานหน้านะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกระจกนิรภัย 2 ชั้นนะ ด้านข้างจะมีกระจกมองข้างทั้ง 2 ด้านซ้ายขวานะคะ ระบบพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบลูกปืนหมุนเวียนนะคะ มีไฮดรอลิกช่วยผ่อนแรงอัตราทดจะอยู่ที่ 20.2 ส่วนเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์กระปุกนะ มี 6 เกียร์เดินหน้านะคะ แบบ overdrive นะ เกียร์ 2 ถึงเกียร์ 6 นะคะ จะเป็น Synchromesh ส่วนเบรกมือนะคะจะเป็นแบบกลไกแบ่งตัวเบรกกระทำที่เพลากลาง ส่วนเบรกนะคะจะเป็นแบบไฮดรอลิกนะคะ ประกอบด้วยการเบรกแบบตัวนำคู่กระทำทุกล้อนะ การควบคุมนะคะจะเป็นแบบลมดันไฮดรอลิก 2 วงจรอิสระ ส่วนเบรกไอเสียนะคะ จะเป็นแบบลมดันการทำงานจะควบคุมด้วยไฟฟ้า กระจกด้านข้างนะคะ จะเป็นแบบมือหมุน ทั้งซ้ายและขวา มีที่เขี่ยบุหรี่นะคะ ส่วนคลัตช์นะคะจะเป็นคลัตช์แท่งแผ่นเดียวนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิก แล้วก็มีลมดันช่วย เครื่องยนต์จะเป็น JO8E 212 แรงม้า 156 กิโลวัตต์ 4 จังหวะ 6 สูบ เรียงตั้งแนวตรง Overhead Camshaft ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ การจ่ายเชื้อเพลิงนะคะ จะเป็นแบบ Common Rail ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ ระบบการเผาไหม้นะคะ จะเป็นแบบ Direct Injection นะสำหรับคันนี้ อัตราการอัดจะอยู่ที่ 18.0 มาตรฐานไอเสียนะคะ จะเป็นยูโร 3 ระบบการสั่นของรถคันนี้นะคะล้อหน้าจะเป็นแหนบและโช้คในส่วนของล้อหลังนะคะ จะเป็นแหนบและแหนบช่วย แบตนะคะจะมี 2 ลูกนะ ลูกละ 12 โวลต์นะคะ ส่วนถังน้ำมันลูกนี้จะจุได้ 200 ลิตรนะคะ ชนิดน้ำมันที่เติมจะเป็นดีเซล คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 2554 ถ้าเทียบคศแล้วก็ปี 2011 นะคะ น้ำหนักตัวรถนะจะอยู่ที่ 7 ตัน 3 นะคะ ซึ่งสามารถบรรทุกได้ถึง 7 ตัน 7 เลยนะคะ รวมน้ำหนักแล้วก็จะเป็น 15 ตันตามกฎหมายกำหนดเลย คันนี้มีที่เก็บผ้าใบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีลู่ลมด้านบนเรียบร้อยนะคะ ราคาของรถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 690,000 บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง 60,000 บาท 4 ปี 48 งวดจะผ่อนอยู่งวดละประมาณ 19,000 บาทนะคะ ส่วน 5 ปี 60 งวดจะผ่อนอยู่งวดละประมาณ 16,000 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะต้องการดาวน์ 100,000 ขึ้นไปนะคะ จะผ่อน 48 งวดอยู่ที่ 17,800 บาทโดยประมาณนะคะ แล้วก็ 60 งวดจะอยู่ที่ 15,500 บาทนะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของรถคันนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายนอกจากเงินดาวน์ที่ลูกค้าจะต้องมีนะคะ ก็คือค่าประกันนะ จัดได้สูงสุดเท่าไหร่ส่วนต่างจะเป็นเงินดาวน์นะคะ ส่วนค่าจัดและค่าโอนทางร้านเป็นคนออกให้นะคะพรบป้ายเหลืองเข้าที่นครปฐมฟรี 1 ปีเลยนะ ลืมบอกไปคันนี้แอร์เย็นนะคะ ไฟติดทุกดวงนะ ถ้าท่านใดสนใจหรือสะดวกที่จะมาดูรถนะคะ มาดูได้ที่ร้านสุดใจรถบรรทุกนะคะ จะตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมช่วงตำบลสระกระเทียมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ เบอร์โทรติดต่อก็ 0966541449 โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรคลิปรถคันไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ